คือคือโดน on top สองรอบแล้วไงที่เนี้ยก็เลยไม่ค่อยอยากเล่น
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object.
อื มแล้วก็เดี๋ยวเอากล้องวางข้างหน้าให้พลอยก็ไปหาที่แอบก่อน ยังยังยัง จริงๆก็ไม่ค่อยเนียนหรอกนะตรงเนี้ยเพราะว่ากล่องแม่งเห็นหัวแต่ผีมันอาจจะไม่เห็นจริงๆวะไม่ต้องป่วย
จริงเหรอ เห็นจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยผีเปิดประตู ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเปิดเสียงมาจากข้างหลังผมมันน่าอยู่แถวห้อง master bedroom อะ ผมอยู่ห้องเด็กตอนเนี้ย ถ้าผี มีครับมีเปแต่กล่องไม่สูงมากนะอาจจะตายได้ ผีแห่ผม เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
แล้วแห่กูที่แอบอะนะ วัด ผีแห่ผมในที่แอบ มันแค่ข้ามห้องด้วย หรือจริงมึงอยู่ห้องกูอะ แล้วมึงไปเปิดประตูข้างหลังห้องกูได้ไงอะ
หรือจริงๆคือประตูลุงแหละแต่แค่มันไม่ขยับ
เออ ผีล่าไม่ใช่เกิดมาจากทาง master bedroom แน่ๆแบบเนี้ย ใช่ป่ะพลอย
ไม่ใช่อะผีมาจากทางขวา
What ผีไปทางขวา ทางขวานี่มันห้องอะไรวะห้อง
ทางขวาคือตรงตรงทางไปลงรถกับทางห้องครัว
โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปเลื่อนกล้องให้รอผีเลิกล่าก่อน
เบียร์เตรียมแท่งง่วงส่องประตู
เออมันเปิดไม่หยุดเลย
เอาไปให้
โอเค เลิกล่าป่ะพลอย
เลิกแล้ว นี่ไง
เปิดประตูเปิดประตูไม่หยุดเลย ผมวางกล้องให้แล้วนะพลอย
อุ้ย เบียร์สะดุ้งกูตกใจไปเลยมันอยู่ไหนอะ เบียร์เมื่อกี้เบียร์เมาเมาเมาลั่นเลยนะ
เบียร์แอบก่อนไปเดี๋ยวเราดูห้องผีกันเดี๋ยวให้ให้มันออกมาล่าทีว่าพลอยเห็นห้องผีมาจากทางไหน
ไม่หลอกไกลขนาดนั้น ตัวอะไรได้บ้างอะ
โอนี้ไง รอไกลๆเนี่ย
ทวินอะ
เมื่อกี้ร่างเต็มมาเบียร์
ร่างเต็ม
ถ้าร่างเต็มก็มีสิทธิ์เป็นโอนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
กราฟค่อนข้างสูงนะ
รอรอดูห้องผีกัน ประตูกันเปิดไม่หยุดเลยเว้ย
จะได้แรงแล้วเบียร์
เดี๋ยวรอดูว่าผีมันเดินมาจากทางไหนเราจะได้เห็นผีชัด
เห็นล่าเลย
ๆแล้วทำไมเขาไม่ล่าทีวะ กูรอจนเยี่ยว
เฮ้ย ghost orb
ฮะก็รอบอยู่ตรงไหนอะ
hallway ตรงหน้าห้องรับแขก
โอเคอยู่ตรง hallway แต่เดี๋ยวพลอยรอดูก่อนนะ
น่าจะอยู่ห้องรับแขกนะพอคิดว่า
อ่าเดี๋ยวพลอยรอดูผีเกิดก่อนก็ได้ ถ้าล่าแล้วเกิดไหนอะ
ห้องครัว
เกิดห้องครัวเฮ้ยเดินเร็วจังวะเบียร์มี freezing ด้วยเมื่อกี้
ฮะ
มันตู่ไง
เดินเร็วด้วยมี freezing ด้วยเฮ้ยผี
ใช่
แล้วผีฟันออกปากไหม
ก็ก็ freezing ไง
อ้าวผีฟันออกปากเหรอ
ใช่
อ่ะงั้นเรากลับเลยไหม
แล้วฮันตู่มี freezing มีมี ghost orb ปะ
มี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 
โอเค
อันนี้เราต้องเช็ค mimic ไหม
พอว่าอยู่พอเนี่ยเราเราทุกคนเรามาห้าห้าไหน เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะยังมันยังยังล่าอยู่นะ
อ่าฮะเลิกล่าแล้วปะ
เลิกละ
โอเคไปกินยาก่อนให้มันล่าช้าลงหน่อย
เมียเรากินยาแล้วไปห้าห้าหรือไป freezing ป่ะตรงห้องครัวห้องห้องประมาณห้องรับแขกกับห้องครัว
โอเคโอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง กินยาเสร็จเอากางเขนไปวางก่อน แล้วก็ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พลอยพลอยบอกเกิดห้องครัวเหรอ
ใช่เขาเกิดประมาณตรงห้องครัว แต่ว่า ghost orb อยู่ห้องอยู่ตรงห้องรับแขกนะ
ผมต้องหันกล้องให้พลอยใหม่ไหม
ก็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 ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ตรงนี้
โอเค ไฟอยู่ลงรถเบียร์ไปเปิดไฟอยู่เหรอ
อ่า
เนี่ย freezing เบียร์
อ๋อเบียร์ไป โอเคมี freezing
ควันออกปากเบียร์อยู่อะ
อ้าวไม้เขนหายไปไหนหมดวะ
อยู่หน้าบ้านอ่ะเห็นแวบ
อ๋อเห็นแล้ว ไฟยังไม่ได้เปิดเหรอ
แล้วเขาอยู่ไหนวะ
ไปเปิดไฟกัน
สรุปแล้วเขาอยู่ตรง ห้องครัวหรือตรงห้องรับแขก
แต่เบียร์ห้าตรงห้องครัวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใช่แต่เบียร์ว่าอุณหภูมิไม่ freeze อะ
อ่า quest มี อี เอ็ม เอส คีน crucifix ล่าล่าล่าประตูปิดเบียร์ถือธูปไปป่ะน่ะ
ล่า โห มันเร็วมากใช่ปะ
What
พอไม่เห็นตัวผีด้วยซ้ำมาลุง
ๆมันเอาท็อต
เบียร์ตายเลยอะ
พลอยตรงที่เบียร์ตายอ่ะกางเขนใต้ตีนเบียร์
ไม่ใช่ไม่ใช่เบียร์เบียร์ไปโดนตรงห้องครัวลุง
อ๋อเบียร์ไปโดนอ๋ออ๋อ ก็นึกว่าเบียร์เดินมาตะผีเกิดห้องครัวใช่ไหมได้นานน่ะ
ใช่
แต่อุณหภูมิไม่ลดนะ
ทำไมทำไมกูรอบมันอยู่ห้องรับแขกอะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว ไม่อย่าบอกนะเป็น Mimic อะ
ฮันตู่ที่ซ่อนอุณหภูมิเพราะว่าฮันตู่อ่ะเพราะว่าเอ้ยเพราะว่าไอ้นี่เพราะว่า
ไม่แต่เบียร์เบียร์เบียร์หายใจแล้วควันออกปากไม่เหรอ
ใช่เพราะพี่หายใจแล้วควันออกปากมันไม่ได้ซ่อนอุณหภูมิมันเป็น freezing แน่ๆแต่ถ้าเกิดไปซ่อน
ถ้ามี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
freezing มันจะไม่ออกปากเลยเบียร์
เออถ้ามันชอบ freezing มันจะไม่ออกปากเลยใช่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  เอางี้พลอย เอ่อโหเข้าไปโดนตบแน่เลย เดี๋ยวผมจะ clean จาก hallway ไปนะเดี๋ยวพลอยดูด้วยนะว่ามันผ่านตอนไหนผมจะหยุดตรงนั้นโอเคไหม
โอเค
มันไม่ตบผมก่อนนะ อ่ะ clean แล้วนะ ผ่านยัง
อ่า ยังผ่าน
โอ้โหอยู่ hallway จริงๆแต่อยู่ลึก ตัดคัทเอาท์กูด้วยห่า
เนี่ย freezing ออกปากลุง
ใช่ใช่ใช่ freezing
ผีเห็นปะ ได้เห็น freezing ปะ เขาไปเกิดตรงแบบข้างหน้าห้องครัวตลอดเลยอะ
ผมเห็นผมเห็น freezing ออกปากตัวเองเพราะงั้นวัดอุณหภูมิน่าจะมี freeze แน่
ตอนเนี้ยหน้าห่วงก็คือเป็นฮันตู่หรือ Mimic นี่แหละ
ๆอืมอ่าเราตีเป็น ghost orb กับ freezing แต่ถ้าเอ้ยถ้าล่าบ่อยขนาดนี้ยังไม่เปลี่ยนร่างนี่น่าจะเป็นฮันตู่ชัวร์แล้วเปล่า
เขาเดินเร็วมากเลยนะภาพที่พอเห็นตอนนี้เขาเดินเริ่มเดินอะ
อ่าโอเค
แต่มีควันออกปากผีแน่ๆยังไม่ Mimic มาหลอกเรา
แล้วก็ตัดคัด ตัดคัทเอาท์สามรอบแล้ว ตัดอีกแล้วเนี่ย ไม่น่ามีตัวอื่นที่ชอบตัดคัทเอาท์อย่างนี้นะ โอ้กูโลกเลย
อันนี้มีใครใช้ spirit box กับไอเนี่ย
อย่าง
fingerprint เบียร์อู้อีกแล้ว
ยังไม่ได้เช็คเลย โอ้โห
โอ้โหไปฮัลโลกับลุงเบียร์
กลับไปไปกลับเลยกลับเลยทันทันตู่แหละ ไปกูไม่เล่นแล้ว ไม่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 รู้อ่ะกูเห็นเป็นไพ่ทาโร่กูเลยอยากกลับมากเลย
จริงเหรอ
เออกลับเลยไหม
แล้วแต่นะ
เฮ้ย
ล่า
หลอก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  มามามาออกมาหลอกกูข้างนอกเลยไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะกลับเลยทัน
กล้องมันก็เห็นแค่นี้พอไม่เห็นอะไรเลย ออกตรงไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
เอ่อ อี เอม เอส ผ่านแล้วเหลือ crucifix สติผมน้อยเดี๋ยวพอจะดูผีล่าทีเดี๋ยวผมจะไปย้าย crucifix ไปจุดที่พลอยบอกแทน
เออลุงวางกล้องให้พลอยหน่อยดิเอาให้หันจากข้างหน้าเข้าไปด้วย
หันจากข้างหน้านี่คือตรงไหน
ก็ตรงที่วางตอนเริ่มต้นอ่ะ
มันมีกล้องอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนี่
เหรอ
เออมันมีกล้องวางอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วตัวหนึ่ง
ส่องไปทั่ว
พลอยไม่เห็นออกแล้วว่าทำไงดีอ่ะ
ผมว่าผมว่า
กล้องไหนวะเนี่ย
อ่าเดี๋ยว
พลอยกลัว Mimic มากเลยอะตอนเนี้ย
ผีล่าเกิดที่ไหน โอเคอยู่ห้องซักล้าง โอเคเดี๋ยวผมไปย้ายกางเขนเข้าไป ไม่ห้องซักรีดมันแคบด้วยเวีย
แต่ที่อื่นเดินช้าปะ
เดี๋ยวนะ ที่อื่นเดินช้าไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วขึ้นแล้วนะ
เร็วเร็วที่ห้องซักรีดเหรอ
เร็วที่โซน hallway อ่ะเบลรู้สึกปะ
ใช่เร็วโซ
อ๋อโอเคแต่เกิดห้องซักรีด
แต่พลอยไม่เห็นออกที่ hallway แล้วนะ
เลิกเลิกล่าแล้ว
หลอกต่อ
หลอก
แล้วมาหลอกผมในห้องอะนะ ทำไมหลอกไกลจัง
ตรงเหี้ยอะไรวะเนี่ยเบียร์น่ากลัวรู้สึกว่ากลัวเป็น Mimic จังเลยอ่ะ
เปิดประตูที่ไหนนะ
ข้างหลัง
fingerprint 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 fingerprint
ห้อง เออ
เปิดห้อง master ไม่มี เออไม่มี
ทำไมกางเขนไม่ไหม้วะ
เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ลาก
ทำไมเกิดที่นี่อ่ะทำไมเกิดข้างหลังกู มึงเป็นใครเนี่ย ไม่น่ารอด ทำไมผีเกิดไม่ผีย้ายห้องเหรอวะไม่ไม่
ใช่มันเดินเร็ว
ย้าย
hallway
ย้ายห้องแล้วบอกวะ
ผีน่าจะอยู่ hallway
แต่เมื่อกี้ผีเกิดเกิดที่ไหนวะเบีย
นี่มันเดินเร็วขึ้นตรงส่วน hallway ใช่ปะ
ใช่เร็วโซนฮอลเวย์หน้าบ้าน
ก็เหลือฮันตู่แล้วปะ
มีแค่ฮันตู่แล้วอะแต่ออกปัญหาเขาก็เลยไม่แน่ใจอะดิปัญหานะ
เออ เลิกไล่อะเบียร์
เอาไง ฮันตู่ไหม
ก็น่าจะฮันตู่นะผมว่าเมื่อกี้ลอง
ลังเลฮันตู่กับ Mimic นี่แหละ
เบียร์ได้ยิน
เมื่อกี้ ผีมันอยู่หลายที่จังวะ
แต่ลุงไม่ได้คุย spirit box ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้คุย
ถ้าเป็น Mimic นี่เราทุบโต๊ะเลยนะ เราพลาด Mimic สองวันเลยนะ
ก็จริงวะผมควรไปลองคุยเนาะ ไม่เหลือไม่เหลือ
หมดแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองมันล่าอีกรอบหนึ่งผมจะเดินเข้าไปคุย spirit box
สายทั่ว hallway เลยนะบอกให้
เคเคเค ปัญหาคือแม่งตัดไฟไม่เลิกเลยเนี่ยอยู่ไหนนะเบียร์เมื่อกี้ที่เกิด ไม่ผมเห็นมันเดิน
ถ้ามันเกิดตรงฮอลเวย์
ผมเห็นมันเกิด
ที่ข้างหลังลุงไง
เออผมเห็นมันเกิดตรงหน้าประตูอ่ะ อ๋อมันนับเป็นโซน hallway เหมือนกันนี่นะ โอเคเดี๋ยวผมไปแอบในห้องเด็กก่อน แล้วก็เดี๋ยวมันล่าเสร็จผมเดินไปใส่ spirit box เมื่อกี้พยายามส่อง fingerprint แล้วไม่มีนะ ที่ทุกที่ที่มันเปิดอ่ะ ไม่รู้ว่าที่อื่นช้าไปไหมเพราะว่าพลอยปรับ fingerprint สามสิบวิใช่ไหมแล้วก็ออกแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
อะไรนะลุง ล่า
ลาก
เออ พลอยปรับ fingerprint ไว้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับ ฮะออกมาจากไหนนะ ออกมาจากโรงรถเหรอ
มันเดินไปทั่วเลยวะ
พลอย
เฮ้ย mimic ปะวะเปลี่ยนร่างแล้วปะ เดี๋ยวผมผีออกมาจากโรงรถใช่ไหม
แล้วลงรถมันเดินเร็ววะเบียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคุย spirit box ในโรงรถทั้งนั้นนะ เลิกล่าเลยนี่
มันมันไม่ยอมเดินเข้าลงรถอะแต่ว่าเมื่อกี้มันโยนของแบบน่ากลัวมากเลย
แต่มันเดียวไม่ไม่มันเดินมาจากโรงรถใช่ไหม โอเคโอเคโอเค
ก็เดินทางบ้านอ่ะคุยทางบ้านที่ผ่านเลย
กูอยู่ไหนเนี่ย
มันกลัว
Are you here? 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 ไม่ตอบ อยู่ในโรงรถแน่ๆเมื่อกี้ผีอ่ะมันตัดคัทเอาท์โชว์อัดหน้าผมเลย
เบียร์งั้นเบียร์ยืนอยู่ตรงรถเบียร์อยู่ตรงรถ เพื่อดูว่าผีเดินเร็วไหมในโรงรถอ่ะ ถ้ามันย้ายแล้วจริงๆอ่ะ
พลอยพลอย อ่าหน้าบ้านมีแท่งม่วงเหลือปะ
ลาก
เหลือดิเออ
ลงรถ
เดินไวปะเดินไวปะ โอเคฮันตู่แล้วก็พลอย
ข้างนอกช้าปะ ไอ้เหี้ยเดินมาเท่ากันเฉยเลยเพราะ
ฮะ
mimic
แปลว่ามี fingerprint ดิทั้งนั้นน่ะเพราะ spirit box ในโรงรถไม่ตอบเมื่อกี้ ไม่มีไม่มีทอยไม่มี Moroi ครับ พลอยพลอยพลอยผมต้องการแท่งม่วงอย่างรุนแรง ด่วนด่วนจี โยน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  ไม่มีไม่มี เปิดเปิดเปิดล็อกเกอร์ อ่านปะวะ ไม่มี ทิพายแล้วพลอยดูว่ามันทันตู่ผมเปิดผมเปิดเมื่อกี้
ทำไมฮันตูเดินเท่ากันทุกที่อ่ะ
ลาก เดินไปหาลุงแล้ว
เอาไปเลยกูให้ไม่ต้องเดินมา
เนี่ยควันออกปากผีอีกแล้วอ่ะ
มาคันตู่ดีทั้งนั้นอ่ะ
เนี่ยออกปากที่ hallway เนี่ย
ไม่มี fingerprint พลอยเพราะส่องไม่เจอแปลว่าซ่อน choice fingerprint แล้วก็ไม่ตอบ spirit box ด้วย
พอจะย้ายมา hallway แล้ว freezing อ่ะ
อืม ต้องคุยใหม่ปะ
อ่ะเราคุยเราคุยที่ hallway
ผมเอา spirit
ถ้าอยากจะลองนะ
เอา spirit box ประโยชน์ไปไหนวะ
แต่พอคิดว่าฮันตู่แหละไม่งั้นมันจะมันจะมันจะจั่วมีมีกระจั่วฮันตู่มาสองรอบนี้เลยเหรอ พอเห็นควันออกปากผีสองรอบเนี่ย
Are you here? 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 ไม่ตอบพลอย
ไปไปฮันตู่
เออ
โอ้ยแต่ crucifix ไม่ผ่านไม่เป็นไรไปรับเบียร์ดีกว่า
โอ้มันเกิดที่ไหนก่อน แม่งเกิดไม่ตรงสักที่เลย
เกิดไปทั่วเลย
เออ เกิดไปทั่วเลย เนี่ยพลอยแท่งม่วงบักกลับมาที่โต๊ะอีกแล้วเนี่ย
แบบเปิดแล้วด้วยนะ
เออ อันนี้ไม่มีคนโยนแน่นอน เพราะผมอยู่ในบ้านเบียร์ตายไปแล้ว
Welcome back.
พลอยก็คงไม่ไปหยิบประโยชน์เอง โอ้คันตู่ดุมากเลยว่ะ
แล้ว